นี่คือมายากลไพ่แบบเจ๋งๆ ที่จะทำให้คุณเล่นได้อย่างกับมือโปรแม้ไม่เคยเรียนมาก่อน คอร์ส Magic Card Mastery Part 1 Newbie เปลี่ยนมือใหม่เป็นมือโปรด้วยกลไพ่เทคนิคลับเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้น
คุณคิดว่าไพ่หนึ่งสำรับสามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้มากขนาดไหน ไพ่เป็นมายากลที่พกสะดวก เล่นที่ไหนก็ได้ และเข้าถึงผู้คนได้ง่าย
ผมฮัน Magician
ผม Stefano ผมจะสอนเทคนิคกลไพ่ที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อน
ไพ่หนึ่งสำรับสามารถต่อยอดสร้างเทคนิคได้เยอะมากๆ แต่ก่อนอื่นคุณต้องเรียนรู้เทคนิคที่ถูกต้องของกลไพ่ในคอร์สนี้ก่อน
เพราะกลไพ่สามารถเข้าถึงผู้คนได้อย่างสนุกสนาน ไพ่เป็นอีกหนึ่งประเภทกลที่ผมบอกได้เลยว่าคนดูจะชื่นชอบและตื่นเต้นไปกับมัน คอร์สนี้จะช่วยคุณเล่นมายากลไพ่ได้อย่างแนบเนียน ผมจะสอนคุณเล่นตั้งแต่ยังไม่มีพื้นฐานมาก่อน แบบ step by step จนคุณเล่นได้ชัวร์ๆแบบมือโปร
และนี่เป็นตัวอย่างแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งในคอร์สผมจะสอนคุณให้ได้เรียนรู้ทั้งหมดแบบเต็มๆ ไม่มีกั๊ก สิ่งที่คุณจะได้เรียนในคอร์ส 7 วิธีสำคัญที่จะทำให้ดึงดูดเสน่ห์ในการเล่นมายากลไพ่ รวมเทคนิคมายากลไพ่ที่เอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้เลยทันที 3 วิธีแก้สถานการณ์เมื่อเล่นมายากลพลาด จิตวิทยาการเล่นกลไพ่กับคนดู และอื่นๆเกี่ยวกับมายากลไพ่ทั้งหมดภายในคอร์ส
สำหรับคนที่สนใจคอร์สนี้นะครับ เรามีราคาที่พิเศษมากๆ พร้อมอุปกรณ์มายากลสำหรับการเรียนส่งตรงถึงหน้าบ้าน
สมัครตอนนี้ราคาเพียง 3,990 บาท จากราคาเต็ม 6,500 บาท เรียนพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ 25 สิงหาคมนี้
และหากสนใจเรียนต่อเนื่องในคอร์สกลไพ่แบบ Advanced พร้อมอุปกรณ์ สมัครตอนนี้ราคาเพียง 6,590 บาท จากราคาเต็ม 9,500 บาท เรียนพร้อมกันในกลุ่มวันที่ 14 กันยายนนี้
หรือสมัคร 2 คอร์สพร้อมกันวันนี้ เป็นราคาพิเศษไปอีกเพียง 8,590 บาท จากราคาเต็มรวม 2 คอร์ส 16,000 บาท รีบสมัครก่อนปรับราคาขึ้น
ราคาทั้งหมดนี้สำหรับ 20 คนแรกที่ตัดสินใจสมัครเรียนเท่านั้นนะครับ
หากคุณสนใจเรียนพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้หรือทัก inbox มาได้เลยครับ